ด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ ถนนสค2004นะครับ แยกทางหลวงหมายเลข 35 สารพันท้ายนรสิงห์กิโลเมตรที่9บวก685 ถึงกิโลเมตรที่ 11บวก960นะครับ มีประชาชนแจ้งว่านะครับ ไฟริมถนนดังกล่าวได้ชำรุดดับมืดมานานนะครับ ประชาชนและร้านอาหารบริเวณนั้นนะครับ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับ เสี่ยงต่ออุบัติเหตุและการถูกจี้ปล้นนะครับ นอกจากนี้นะครับที่ผ่านมานะครับสาเหตุโดยมากที่ไฟสาธารณะดับนะครับ มาจากการขโมยตัดสายไฟไปขายนะครับ จึงฝากท่านประธานนะครับ ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยกวดขันดูแลสอดส่องการกระทำผิด รวมถึงระหว่างที่กำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซม ช่วยดูแลความปลอดภัยให้ประชาชน และฝากท่านประธานประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปซ่อมแซมแก้ไขปัญหาให้ประชาชนโดยไวครับ เรื่องที่2นะครับ เรื่องสะพานข้ามฝั่งนะครับ โดยเฉพาะบริเวณสะพานมหาชัย ที่ขณะนี้นะครับ เศรษฐกิจและชุมชนบริเวณนั้นนะครับ มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางของประชาชน และการขนส่งของภาคธุรกิจนะครับ แต่ถนนนะครับบริเวณนี้นะครับ มีจุดข้ามเพียงจุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่งผลให้สะพานถูกใช้งานอย่างหนัก จนต้องมีการปิดซ่อมตอม่อเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และเมื่อปิดซ่อมสะพานนะครับรถย่อมติดนะครับ ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ครับท่านประธาน สร้างความไม่สะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ หรือแม้แต่ในยามปกตินะครับ ด้วยการขยายตัวของชุมชน สะพานมหาชัยก็มีการถูกใช้สัญจรกันอย่างหนาแน่นด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว คุณภาพชีวิตของประชาชน และสำคัญคือป้องกันความสูญเสียจากอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ หากสะพานมหาชัยยังมีเพียงแห่งเดียวอย่างนี้อยู่ต่อไปนะครับ ที่ถูกใช้งานอย่างหนักจากการขยายตัวของพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนนะครับ จึงฝากท่านประธานนะครับ ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการเร่งแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนตามที่เห็นสมควรด้วยครับ ขอบคุณครับ